หนุ่มตกปลาเจอดี ยื้อสุดกำลัง สุดท้ายไม่ใช่ปลา เหตุการณ์ดังกล่าวเผยแพร่ลงในเพจ Facebook หนึ่ง บอกเล่าเรื่องราวของหนุ่มชาวออสเตรเลียที่ออกไปตกปลาบริเวณ Northern Territory แม่น้ำวิกตอเรีย ซึ่งเหตุการณ์ก็เป็นไปตามปกติ หย่อนเบ็ดติดเหยื่อลงไปรอปลามา และจู่ๆก็มีปลามางับจนได้ หากแต่เมื่อปลาตัวนั้นโผล่พ้นขึ้นมาจากน้ำ ทำทุกคนบนเรือต้องร้องตกใจกันทั่วหน้า เพราะมันคือจระเข้ตัวใหญ่มางับเหยื่อแทน ซึ่งในตอนนั้นเขาล่องเรือไปกันประมาณ 3 ชั่วโมง ก็มีจระเข้ตัวนี้โผล่ขึ้นมากินเบ็ด ทีแรกมันก็ไม่ยอมปล่อย ตนจึงยื้อสู้กับมันจนคันเบ็ดงอ กระทั่งเหยื่อหลุดจากเบ็ดมันจึงได้ปล่อย และว่ายน้ำหายไป อย่างน้อยเขาก็ได้เบ็ดคืนมานะ แม้จะไม่ได้ปลาก็ตาม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ